แอร์เอเชีย
ทีมงานเทศบาลตำบลกุดประทาย
พี่น้องยับออกพี่น้อง
อำเภอเดชอุดมราชธานีประเพณีบุญบั้งไฟนาทุ่ง
เพื่อความปลอดภัย
ห้าหกนะครับตอนนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
บอกเจ้าที่เจ้าฐานบอกแม่นาง
บั้งไฟแสนของตำบลกุดประทายครับโดยท่านนายกวิทยาสำเภาครับ
ธรณีใหญ่ ขอให้บั้งไฟเทศบาล เอเอเชีย จงโชคดี สามสองหนึ่งไป
โอ้บางนี้ขึ้น เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ความตรงความเที่ยง ก็อยู่ราวๆ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
อ๋อบอกตรงมาได้ครับ
ใจครับ
แต่ว่า
แบบบนังเลย
แต่ว่าไปไกล บ่สูงเท่าที่ควรครับมองเห็นลำพอดี
ใจ